ธนาคารกสิกรไทยหรือว่า เค-Bank ได้เริ่มอนุมัติเงินกู้ให้ลูกค้ารายเล็กกว่า ห้าแสน ราย ซึ่งใช้เทคโนโลยีพิจารณา โดยไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้ หรือหลักทรัพย์ค้ำประกัน ซึ่งอนุมัติเงินกู้ไปแล้วกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท โดยคุณขัตติยาอินทรวิชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทย ได้กล่าวว่าเราได้เดินหน้าอย่างรวดเร็วตามเป้าหมายผสานความเป็น Challenger Bank เข้ามาในองค์กร ขยายบริการธนาคารไปยังกลุ่มคนที่เข้าไม่ถึงบริการและผลิตภัณฑ์ต่างๆของธนาคาร เนื่องจากอยู่นอกเกณฑ์การพิจารณาประเมินสินเชื่อแบบเดิมๆ ซึ่งจะช่วยให้กลุ่มคนที่ยังไม่เคยเข้าถึงบริการธนาคาร หรืออาจจะเข้าถึงบริการของธนาคารแล้ว แต่ยังไม่เต็มประสิทธิภาพ หลุดพ้นจากกับดักหนี้นอกระบบที่มีดอกเบี้ยสูง โดยวันนี้ธนาคารกสิกรไทย หรือ เค-Bank ได้ประกาศว่าได้ขยายการปล่อยสินเชื่อขนาดเล็ก รวมวงเงินมากกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท ให้กับผู้คนมากกว่า ห้าแสน คน ที่ประกอบอาชีพอิสระ และไม่มีเอกสารยืนยันรายได้ โดยเป็นการอนุมัติในช่วง เก้า เดือนแรกของปีนี้ นับจนถึงสิ้นเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคุณขัตติยาอินทรวิชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ธนาคารกสิกรไทย เปิดเผยว่าเราอยากจะช่วยคนนับล้านล้านให้เข้าถึง และได้รับประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ และบริการต่างๆของธนาคารได้ เราจึงมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี และการใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะสามารถบรรลุภารกิจ รวมถึงยกระดับการให้บริการลูกค้าปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้นไปอีกด้วยทางด้านคุณกฤษจิตแจ้ง กรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย ก็ได้กล่าวว่าธนาคารกสิกรไทย ได้ตั้งเป้าขยายโอกาสการเข้าถึง และได้ประโยชน์จากผลิตภัณฑ์ และบริการต่างๆ ของธนาคารกสิกรไทย ที่ใช้เทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อน ไปสู่ผู้คนเป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้น ถึง หนึ่ง ล้านคนภายในเวลา สิบแปด เดือน และในอีก ยี่สิบสี่ เดือน จะขยายเป็นประมาณ สอง ล้านคน โดยการเดินหน้านี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเชิงกลยุทธ์ของธนาคารกสิกรไทย ที่ได้ประกาศไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยมุ่งขยายโอกาสการเข้าถึงบริการธนาคารให้กับคนไทย จำนวนกว่า สามสิบ ล้านคน ที่ยังไม่เคยเข้าถึงบริการธนาคาร หรืออาจจะเข้าถึงบริการของธนาคารแล้ว แต่ยังไม่เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ธนาคารกสิกรไทยเรียกว่าเป้าหมายการผสานเอาความเป็น Challenger Bank เข้ามาในองค์กร โดยโครงการนี้ตั้งเป้าที่จะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีล้ำสมัย และวิธีการทำงานแบบใหม่ๆของธนาคาร เอามาช่วยผู้คนที่ทำงานอาชีพอิสระ เกษตรกร และเจ้าของกิจการขนาดเล็กๆ ผู้ที่อาจจะไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรืออาจจะมีไม่เพียงพอให้สามารถขอเงินกู้ได้ โดยใช้การประเมินที่เป็นธรรมมากขึ้น จากการพิจารณาที่ความสามารถและความตั้งใจในการชำระคืนเงินกู้ของผู้กู้ โดยคุณกฤษกล่าวว่าในกลุ่มที่ได้รับเงินกู้นี้มีประมาณ หกหมื่นสามพัน ราย เป็นเจ้าของกิจการที่มีรายได้น้อยกว่า สองล้านห้าแสน บาทต่อปี กู้ผ่านโครงการสินเชื่อเงินด่วนเพื่อธุรกิจ ในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนกันยายน วงเงินกู้รวมเกือบ ห้าพัน ล้านบาท และนอกจากนั้นเป็นบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือน จำนวนประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ราย ซึ่งได้รับเงินกู้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทต่อราย ผ่านโครงการ เค Pay Later ของธนาคารกสิกรไทย โดยเงินกู้จากโครงการ เค Pay Later นั้นถูกนำไปใช้ในการซื้อของใช้ประจำวันที่จำเป็น เนื่องจากพบว่าส่วนใหญ่เป็นการนำไปใช้จ่ายกับร้านค้าที่ขายของใช้จำเป็น เช่นพันธมิตรของธนาคาร อาทิ Big C Lotus ซี เจ Express ปตท Central และ Makro ซึ่งมากกว่านั้น ธนาคารได้เปิดโอกาสให้คนกลุ่มนี้เข้าถึงระบบธนาคาร และได้เห็นว่าผู้กู้มีความรับผิดชอบในการชำระคืนเงินกู้เป็นอย่างดี เราก็จะเพิ่มวงเงินกู้ให้กับคนกลุ่มนี้ และขยายการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ และบริการทางการเงินอื่นๆเพิ่มเติมให้กับหลายๆคนในกลุ่มนี้อีกด้วย โดยคุณกฤษได้กล่าวต่อว่าจำนวนการทำธุรกรรมผ่าน เค Pay Later เพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่าในช่วงเวลาเดียวกัน คือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงตุลาคมของปีนี้ ซึ่งธนาคารกสิกรไทยกำลังเดินหน้าการลงทุนต่างๆในเรื่องเทคโนโลยี ด้วยงบลงทุนประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท สำหรับปีนี้และในช่วง สอง ปีข้างหน้าส่วนทางด้านธนาคารกรุงไทยนั้นก็ได้เดินหน้าช่วยลูกค้าแก้หนี้ในงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจร โดยธนาคารกรุงไทยในฐานะธนาคารพาณิชย์ของรัฐ สนับสนุนการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนของประเทศ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นตัวได้อย่างยั่งยืน เข้าร่วมงานมหกรรมร่วมใจแก้หนี้สัญจร มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนครั้งที่สองภายใต้แนวคิดติดปีกการเงินไทยสู่ความยั่งยืน โดยนำเสนอมาตรการแก้ไขปัญหาหนี้สินอย่างครบวงจร ทั้งการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ลดค่างวดการผ่อนชำระ ขยายระยะเวลาผ่อนชำระ รวมถึงการเสริมสภาพคล่องให้กับลูกค้า ครอบคลุมทั้งลูกค้าบุคคล และลูกค้าธุรกิจ ซึ่งมาตรการช่วยเหลือลูกค้าด้วยการปรับปรุงโครงสร้างหนี้สำหรับลูกค้ารายย่อย ด้วยวิธีการรวมหนี้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย และสินเชื่อรายย่อยประเภทอื่น อาทิสินเชื่อบุคคล สินเชื่อบัตรเครดิต หรือสินเชื่อเช่าซื้อเป็นต้น ภายใต้สถาบันการเงินเดียวกัน และสถาบันการเงินอื่น เพื่อเปลี่ยนสินเชื่อวงเงินกู้หมุนเวียน เป็นสินเชื่อแบบมีกำหนดระยะเวลา เพื่อขยายระยะเวลากู้ ปรับลดงวดผ่อนชำระ และลดภาระผ่อนชำระ โดยสามารถเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนมาตรการช่วยเหลือพิเศษ เพื่อแก้หนี้อย่างยั่งยืน สำหรับลูกค้าประเภทบุคคล และธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจ ผ่านเครื่องมือทางการเงินที่หลากหลาย ทั้งลดอัตราดอกเบี้ย ลดค่างวดการชำระหนี้แบบ Step Up พักชำระเงินต้น และชำระเฉพาะดอกเบี้ย เปลี่ยนประเภทหนี้วงเงินกู้หมุนเวียน เป็นวงเงินกู้แบบมีกำหนดระยะเวลา ผ่อนสบายแบบมีกำหนดระยะเวลา หรือมาตรการอื่นๆ เช่นการขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ด้วยการโอนทรัพย์ชำระหนี้ การแปลงหนี้เป็นทุน การเพิ่มสภาพคล่อง หรือการขยายระยะเวลาผ่อนชำระเป็นต้น ซึ่งการพิจารณาลูกค้าแต่ละรายจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนด โดยธนาคารจะเสนอแนวทางการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่เหมาะสมกับความสามารถในการชำระหนี้และความเสี่ยงของลูกค้า ส่วนโครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ลูกค้าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เศรษฐกิจและวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่มีเจ้าหนี้หลายราย โดยมุ่งเน้นให้ความช่วยเหลือลูกค้าธุรกิจที่มีวงเงินสินเชื่อกับธนาคารมากกว่าหนึ่งแห่ง วงเงินรวมตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไป ลดการผ่อนชำระตามความสามารถของลูกค้า ยืดระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ตามความเหมาะสม และเสริมสภาพคล่องตามศักยภาพของลูกค้า โดยมาตรการพักทรัพย์พักหนี้ เพื่อช่วยเหลือลูกค้าธุรกิจที่มีศักยภาพ และมีทรัพย์สินเป็นหลักประกันให้สามารถลดภาระทางการเงินชั่วคราว ในช่วงที่รอให้ธุรกิจฟื้นตัว ด้วยวิธีการโอนทรัพย์ชำระหนี้ และให้สิทธิ์ซื้อทรัพย์คืนในอนาคตโดยราคาซื้อคืนจะเท่ากับราคารับโอน บวกต้นทุนการถือครองทรัพย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บวกด้วยค่าใช้จ่ายในการดูแลทรัพย์ที่ธนาคารจ่ายตามจริง และหักค่าเช่าทรัพย์ หลังตีโอนที่ลูกค้าชำระมาแล้ว สำหรับมาตรการสินเชื่อฟื้นฟู เพื่อเสริมสภาพคล่องให้ธุรกิจ อัตราดอกเบี้ยพิเศษ สอง ปีแรกไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนชำระสูงสุดไม่เกิน สิบ ปีได้รับยกเว้นดอกเบี้ย หก เดือนแรก รวมทั้งได้รับการค้ำประกันสินเชื่อจากบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.นานสูงสุดถึง สิบ ปี โดยธนาคารยังมีมาตรการช่วยเหลือพิเศษสำหรับลูกค้าประเภทบุคคลและลูกค้าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม เพื่อช่วยลดภาระทางการเงิน ผ่านเครื่องมือทางการเงินที่หลากหลาย ทั้งการพักชำระหนี้เงินต้น ลดอัตราดอกเบี้ย ลดค่างวด และเปลี่ยนประเภทหนี้ รวมถึงสินเชื่อบ้าน Home for Cash เพื่อซ่อมแซมและปรับปรุงที่อยู่อาศัย ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม อัตราดอกเบี้ยพิเศษ สาม ปีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการกู้สูงสุด สามสิบ ปี ฟรีค่าธรรมเนียม สาม รายการ ได้แก่ค่าธรรมเนียมประเมินราคาหลักทรัพย์ ค่าธรรมเนียมการยื่นกู้ และค่าธรรมเนียมจดจำนอง สำหรับลูกค้าธุรกิจที่มีวงเงินสินเชื่อมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาท หรือมียอดขายมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี ที่ธุรกิจได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม สามารถยื่นขอวงเงินสินเชื่อธุรกิจ เพื่อฟื้นฟูกิจการในอัตราดอกเบี้ย ปีแรก สี่เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี สามารถยื่นขอสินเชื่อเพื่อรับการช่วยเหลือได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือหน่วยงานผู้ดูแลบัญชีสินเชื่อของลูกค้า ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า และนอกจากนี้ธนาคารยังได้เสริมทัพบริการทางการเงินด้วยกรุงไทย เอ็น พี เอ Mega Sales สองห้าหกห้า ยกทัพทรัพย์สินพร้อมขายคุณภาพดีทั่วประเทศกว่า สามพัน รายการ มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ลดราคาสูงสุด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับทรัพย์สินพร้อมขาย ดอกเบี้ยเริ่มต้นปีแรก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลากู้สูงสุด สี่สิบ ปี ยกเว้นค่าธรรมเนียมการประเมินราคาหลักทรัพย์ประกัน โดยสินเชื่อกรุงไทยบ้านให้เงิน เปลี่ยนหลักทรัพย์ให้เป็นเงินก้อนโตได้ง่ายๆ วงเงินสูงสุด ยี่สิบ ล้านบาท กู้ได้นาน สามสิบ ปี สินเชื่อกรุงไทย Smart Money สำหรับผู้มีรายได้ประจำแต่ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคาร วงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้ ไม่ต้องมีหลักประกัน กู้ได้นาน ห้า ปี พร้อมเสริมสภาพคล่องติดปีกธุรกิจ เอส เอ็ม อี ด้วยสินเชื่อกรุงไทย เอส เอ็ม อี Smart Shop ร้านเล็กก็กู้ได้ แค่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน หรือเครื่อง อี ดี ซี กรุงไทย ไม่ต้องใช้หลักประกัน วงเงินกู้สูงสุดหลักล้านบาท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ